อืม ถูกต้อง น้องแหม่ม อ่า พี่สมพานขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ อืม เราให้กำลังใจซึ่งกันและกันเป็นกำลังใจเนาะ แล้วก็ฝากนะ ฝาก ฝากไปให้กำลังใจน้องฮักแพงด้วย แล้วก็ เอ่อ ใครที่กำลังตามเข้ามานะ อืม พี่รันว่าเริ่มต้น เริ่มต้นการเป็น เอฟ ซี น้องฮักแพง อ่า ถ้าใครที่ยังว่า ใครที่ทำช่อง เอาเป็นว่าใคร ใครที่ทำช่องก็แล้วกัน ใครที่คิดจะทำช่องหรือทำข่าวเกี่ยวกับ เอ่อ องค์กรสาวน้อยเนี่ย เด็กๆในวงสาวน้อยเนี่ย สามารถจับขึ้นมานะ พี่รันเห็นมีช่องหนึ่งที่เขา เขา เขา เขาจะเชียร์น้องมานะนะ และน้อง อ่ะ นี่ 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 อ่ะ ท่านแปร <coughs> ท่านแปร ท่านแปรมาแล้วเนี่ย เขาก็เชียร์ เขาก็เชียร์มานะนะ เชียร์น้องมานะ เชียร์น้องชูใจ อืม เพราะฉะนั้นน่ะ น้องฮักแพงเนี่ย ใครอยากจะขึ้นมา ขึ้นมาทำช่องเกี่ยวกับน้องฮักแพง ในวง อ่ะ อ่ะ รำเพลิน รำ อ่ะ รำเพลินโชว์นะ พี่รันว่าก็สามารถทำได้นะ พี่รันว่าก็ขึ้นมาพูดมาคุยรอจังหวะ เราเป็น เอฟ ซี เริ่มนับหนึ่งขึ้นมา ใครต้องการรับนับหนึ่งขึ้นมาเลย นับหนึ่งก็คือน้อง น้องฮักแพงเหมือนที่เรามานับหนึ่งกับอุ๋งอิง เหมือนพี่รันน่ะ เหมือนพี่รันนับหนึ่งกับน้องอุ๋งอิง กับอุ๋งอิง กับลูกสาวเราเนี่ย ตั้งแต่มาสมัครหลังห้าน พี่รันนับหนึ่งตรงนั้น ทำช่องนับหนึ่งจากตรงนั้นขึ้นมา แล้วก็ติดตามลูกสาวเราก็ดันก็เชียร์ลูกสาวเราขึ้นมา จนลูกสาวเราประสบความสำเร็จเนี่ย มันเป็นความภาคภูมิใจ เพราะอย่างน้อยเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่สนับสนุนลูกสาวเรา แต่คนที่ดันและคนที่เจรไนคนที่ทำให้ลูกสาวโด่งดังได้ก็คือพ่อโจ คือพ่อโจเป็นคนเจรไนนะ พ่อโจเป็นคนเจรไนเพชรเม็ดนี้ขึ้นมา แล้วลูกสาวเราก็พยายามฝึกฝน แล้วก็ อ่ะ ฝึกฝนแล้วก็หมั่นเพียร แล้วก็ถึงได้ประสบผลสำเร็จ สำหรับเราเป็น เอฟ ซี เราเป็นผู้สนับสนุนก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกสาวเราดัง และก็ทำให้องค์กรสาวน้อยมี เอฟ ซี เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น อู้บ่ต้องมาถามหาหรอกจ้ะ พี่รันคุยหลังไมค์กับปู่ตลอดนะ อ่า ขอบคุณนะคะ อืม เอา ไม่รู้ว่า อ่า ไม่รู้ว่าเอาชื่อของเขามาใช้เนี่ย ผิดไหม พี่รันว่า อืม ถ้า ถ้าเป็นตัวจริง เอ่อ ไม่ใช่นะ อืม พี่รันว่านะ อืม ก็ต่างคนต่างเดินนะ เพราะพี่รันก็สำหรับปู่ ปู่ก็ทำคอนเทนต์ของปู่ แต่มีอะไรเราแชทหากันตลอดนะ ปู่คือ อ่า บุญธรรมของพี่รัน พี่รันเป็นแม่บุญธรรมของปู่นะ ขอบคุณมากค่ะ อืม เพราะฉะนั้นไม่ ไม่เป็นไร เราคุยกันหลังไมค์ตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ปิ๊ก อืม อ่า ชอบที่บอสพูดว่าอุ๋งอิงคือลูกสาวของผมน่ะ ถูกต้องพี่สมภาร ยังไงอุ๋งอิงก็คือลูกสาวผม อ่า เด็กๆ เด็กๆที่เข้ามา ก็คือคนในองค์กรนะ อ่า เด็ก เด็กที่เข้ามาก็คือคนในองค์กร ขอบคุณค่ะน้องทวนรถตู้บุรีรัมย์ สวัสดีค่ะพี่รันนะ เออ อันนี้พี่รันดีใจมากเลย พี่รัน โอ้ยดีใจหลายๆ พี่รันนี่ยิ้มแก้มปีเลยแหละ อืม บอสผิด อ่า บอสผิดมากเลยที่ทำให้ดังทั่วโลก รักกันทั่วหัวป่อมหัวป่อม <chuckles> แอดพร อะฮะ ขอบคุณค่ะ คุณชัยพลนะ ขอบคุณค่ะ แต่เราจะไม่อ่านชื่อนะ มันสามารถ อ่า อ่า มันมี มี มันมีหลายชัยพล อ่า นามสกุลเราไม่อ่านก็แล้วกัน สุดยอดมากนะคะ พี่รันพูดได้ใจมากค่ะ เวลาพูดถึงน้อง ขอบคุณค่ะ คุณชุติมา ก็เรายืนหนึ่งลูกสาวเราอะ อืม ไม่ลืมหรอกค่ะ อืม ไม่ลืมหรอก ไม่ลืม ไม่ลืมนะ อืม ไม่ลืมก็ยัง ยังให้กำลังใจ เราถือว่าเราเป็น อ่า ถือว่าเราก็เป็นมนุษย์ เขาก็เป็นมนุษย์ เราก็เป็นมนุษย์นะ พี่รันว่ากรรมของคนแต่ละ อ่า กรรมของใครของมัน อ่า กรรมเราก่อความดีเราสร้าง พี่รันพูดอยู่เสมอแล้วไง กรรมเราก่อความดีเราสร้างนะ เพราะฉะนั้น อ่า พี่รันไม่เคยลืม พี่รันไม่ ไม่เคยลืมนะ เอ่อ ไม่ ไม่ลืม อืม <coughs> อะไรก็แล้วแต่ อืม เขาไม่ได้เกลียดเรา เราก็ไม่ได้เกลียดเขา แต่เราต่างคนเดินแค่นั้นเอง ปู่ อันนี้ต้องไปถามปู่เองนะคะ ไปถามปู่เองจ้ะ อืม พี่พรภัยจริง ๆ ค่ะ บอสทำให้ เอฟ ซี รักหัวปับหัวปั๊มเพราะหลง เอ่อ เพราะหลงคลิป เพราะลงคลิปอุ๋งอิ๋ง อ่ะ ตลอดถูกต้องค่ะ น้องสมศรี ใช่ครับ บอสโจอย่าโทษใคร <chuckles> ที่สงบ ใช่ครับ บอสโจอย่าโทษใครว่าทำไมคนรักน้องอุ๋งอิ๋งกัน ก็เพราะบอสโจทำตัวเอง ทำตัวเอง ปั้นเอง เก่งเองจะโทษใครล่ะ ทำให้คนรักน้องทั้งประเทศ <chuckles> อุ๊ย ถูกใจ อุ๊ย